ไปพูดคุยกับทางด้านคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้โหขึ้นมาไปทำอะไรมาเนี่ยพวกเธอไปทำอะไรกับข่าวสารเหรอ
นั่นนะสิ
นะสี่โหขึ้นมา
ภูเก็ตมา
มาแรงมากวันนี้
ครับ
แต่ปริมาณการซื้อขายก็ไม่ได้หนาแน่นนะ
ใช่ครับ
42,000 ล้านเองนะฮะแล้วก็ดัชนีตลาดทรัพย์เนี่ย
นี่
ทาง ASL มองจุดต้านอยู่ที่ระดับ 1480 นะฮะใกล้บริเวณ 1,500 เข้ามาทุกทีแล้วนะ
ครับ
แล้วก็หุ้นขณะนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่ม listing พวก MTC สวัสด์พวกจุดร้อนเนี่ยยังไม่ค่อยขับเคลื่อนวันนี้เนี่ยทาง
ครับ
ASL ให้ MTC ฮะ
อืม
MTC จุดต้าน
อืม
เมื่อกลางวันผมดู earning per share PE แล้วเนี่ยราคาเป้าหมายอยู่ 54 55 บาท
ครับ
นะตอนนี้อยู่51บาทนะเพราะนั้นเป้าหมายก็55บาทนะครับส่วนตัวสวัสด์เนี่ยนะครับตัวสวัสด์เนี่ยราคาเป้าหมายก็จะใกล้เคียงกันนะขยับขึ้นมาเล่นที่ประมาณ50บาทนะ45บาทถึง50บาท MTC เนี่ยจุดรับที่สำคัญก็คือเนี่ยบริเวณเนี้ย50บาทกล้าได้กล้าเสียหน่อยนะวันนี้ลีดคือ MTC ครับตัวที่2เป็น GPSC ครับแต่ GPSC เนี่ย ผมดู earning per share คูณด้วย PE แล้วเนี่ยจะได้ราคาประมาณ50บาทนะตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยเขาเทรดอยู่ที่ประมาณ47บาทถูกบาท48บาท
อืม ครับ
นะครับเพราะนั้นก็เหลืออยู่ที่50บาทถ้ามีพรีเมียมขึ้นไปเนี่ยมากที่สุดไม่น่าจะเกิน GPSC นะฮะไม่น่าเกิน55บาทแต่50บาทเนี่ยน่าจะได้เห็นลองดูครับในระยะสั้นๆน่าจะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น กลุ่มที่ยังไม่เห็นการเคลื่อนตัวค่อนข้างดีนักนะฮะ แต่เป็นลักษณะทรงๆตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของกลุ่มของ ตัวมิ้น
ครับ
ตัวเอราวัณนะฮะยังไม่ค่อยเคลื่อนตัวมากนักอีกอันนึงเรียกร้องนะฮะ ขณะนี้ WTI กับเบนซ์เองเนี่ย เบนซ์นั้นแตะขึ้นไปเล่นข้างบนละ
อืม
WTI ขึ้นมาเล่น73เหรียญละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวน้ำมันตัวพิเทพตัวไทยออยล์ SPRC
ครับ
นะครับ ตัวพวกเหล่านี้เนี่ยในตัวพิเทพเองผมทำ earning per share ของเธอได้เนี่ย คูณกับ PE แล้วเนี่ยผมได้ระดับราคาประมาณ150 155 บาทนะตอนนี้เธออยู่ที่ราคา130กว่าบาทเองผมว่าน่าสะสมนะเป็นหุ้นที่น่าสะสมส่วนในแง่ของตัวแบงก์
ครับ
ผมคิดว่าแบงก์ ก็ธรรมดาไม่มีอะไรแต่ก็โอเคฮะแบงก์กรุงเทพนั้นยังคงยืนยันว่าระดับราคาเธอไม่น่าจะอยู่ที่ระดับราคาตรง154
ครับ
154 ตรงนี้ล่ะเธอควรจะไปยืนอยู่ที่ระดับราคา160ถึง165 บาทเช่นเดียวกับกสิกรไทย
อืม
ตัวที่ขึ้นมาแพงแล้วเนี่ยเป็นกรุงไทยฮะ KTB นะในขณะที่งานรีไซกลางวันเนี่ย เมื่อเช้าทาง ASL ให้ตัว TTB ฮะ หุ้นตัวเล็กบาท80 ตังค์เนี่ยราคาเป้าหมายเนี่ยวางตำแหน่งไว้ที่2 บาทถึง2 บาท 10ครับนะเป็นหุ้นที่น่าสนใจ เมื่อคืนนี้ผมนั่งดูหุ้นทิสโก้ เนี่ยถ้าราคาวิ่งไปถึงราคาน่าจะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นและราคาเป้าหมายของทิสโก้เนี่ย100ถึง105 บาทไม่น่าเกินนั้นนะฮะอีกตัวหนึ่งคือตัวไทยพาณิชย์นะฮะที่ระดับราคาเป้าหมายของไทยพาณิชย์เนี่ยระดับราคาประมาณ115ถึง120
อืม
บาทนะเป็นราคาเป้าหมายของตัวไทยพาณิชย์ครับไฮเดิมอะไฮเดิม บรรยากาศตัวนี้เราพบได้หรือว่าแม้ว่าจะมีการขายจากตัวฟอเรนมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
แต่ต้องยกนิ้วให้กับวายุภักษ์ฮะแม้ว่า
อืม
สองสามเมื่อสักหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวายุภักษ์ไม่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชมากนักเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยโอ้โห นะทุกตัวขึ้นแบบ
บินเลย
ขอยืมตังค์หน่อยได้ไหมอยากมาซื้อหุ้น
<laughs>
โอ้โหนะ
เออ
มันคงไปต่ออ่ะมันคงไปต่อนะใครมีอยู่ก็ถือไปก่อนแล้วกันฝากอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ผมเห็น เนี่ย พี่น้องไปแล้วเนี่ยจะทิ้งเขาไว้ได้ยังไง
อ่า
แอดวานซ์ก็ไปแล้ว
อ่า
ทัดก็ไปแล้วไทยคมเนี่ยจะปล่อยให้อยู่อย่างนี้ได้ยังไง
วันนี้มาแล้วนะพี่
เอ้ยแค่นี้เรียกว่ามาได้ยังไง
โอ้ยตายละ
ไม่ถูกไม่ถูก
อ๋อ
แค่นี้เรียกว่ามาแล้วไม่ถูกอะไม่ถูกนะมันต้องขึ้นไปเหนือกว่า15
อืม
บาทขึ้นไป17 บาท19 บาทนู่นแหละนะลองดูครับในแง่ของเทคนิคมันน่าจะตี เทนไปได้นะครับเอาละเหลือเวลาอีก10
ครับ
กว่านาทีขออนุญาตมีคำถามว่ามา
ถามต่อนิดนึงครับพี่สุเชษฐ์ครับมองเป้า ถ้าดูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย1,500เนี่ยเมื่อไหร่
โอ้ มันตอบได้เมื่อไหร่ไม่ได้เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยนะท่านอันนี้ขนาดเรากินเจนะวันนี้พอเรากินเจเสร็จเนี่ยตลาดหุ้นมาอย่างเงี้ยอาทิตย์หน้ากฐินท่าน
อ่า อ๋อ
กฐินทั้งอาทิตย์เลยนะเรามาเริ่มเทรดอีกทีวันอังคารนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมของแบงก์จะออกผลการงาน
ครับ อ๋อ ครับ
อุตสาหกรรมแบงก์ออกผลการงานจนถึงวันที่20นะ15 16 17 18หยุดพัก18 19แล้วก็20ออกผลการงานเพราะนั้นในกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์น่าจะทำให้ SET Index ขยับได้เพราะนั้นไม่เชื่อไม่น่าเกินกว่าระดับ วันที่25ผมว่าเนี่ยจะมีน่าจะใกล้ๆคืบหน้าเข้าไปเป็นเพราะอย่างนี้ฮะเป็นเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือตลาดในอเมริกาถ้าใครตามอเมริกาเนี่ย
ครับ
ตกลงเขาจะลงอัตราดอกเบี้ยอีก20หรือลงอัตราดอกเบี้ยอีก50 สตางค์แล้ว ECB จะลงอัตราดอกเบี้ยอีกอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยที่รองรับมันอยู่
อืม อ่า ครับ
นะครับก็ผมว่ายังไปได้อยู่อ่ะยังไปได้อยู่ยังคาดหวังอย่างเดียวนะยังคาดเดี๋ยวเมื่อเดือนที่แล้วผมคาดหวังเห็น 1,500 เอาละเอา1,500ยกมาเดือนนี้ก็ยังเอาละนะแล้วก็จะได้พอพฤศจิกาจะได้เห็น
อ่า
1,550 1,600สักทีหนึ่งนะครับผมโอเคถือไปก่อนนะถือไปก่อน
ครับ ครับ พี่ คำถามตอบ
ไปที่อ่านเฮ้ยมีวันนี้มีคำถามหนึ่ง มีคำถามที่ผมตกใจลูกค้าผมถามมาว่ารัฐบาลเขาบอกว่าเขาจะขายหุ้นที่ขาดทุนออกจากนอกตลาดออก
ครับ
แล้วก็ เขาควรจะทำยังไงดี
อืม
คำถามลูกค้าผมนะ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะข่าวนี้มันคือข่าวอะไรไหมรัฐบาลมันมีหุ้นอยู่ในตลาดได้อย่างไรเนี่ย
อืม
นะ
อืมครับ
ข่าวทำไมมันมีข่าวบ้าๆบอๆอะไรอยู่ในตลาดนี้หรือ ทำไมปล่อยข่าวเหล่านี้ขึ้นมา
มัน
ก็เรียนที่แจ้งนะรัฐบาลไม่น่าจะมีหุ้นอะไรที่อยู่ในมาเข้ามาซื้อหุ้นนะถ้าเป็นกองทุนถ้าเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับรัฐบาลก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามถ้าพูดถึงอย่างนี้ก็คือนโยบายที่เขาปล่อยเงินเข้ามาในระบบตลาดนะฮะในระบบตลาดในตัวซีทำงานเนี่ยมันเลยส่งผลทำให้ตัวของพาณิชย์ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้แล้วนะครับยังขาดอย่างเดียวครับน้ำท่วมตอนจ่ายเงินมาเสร็จเรียบร้อยพวกวัสดุก่อสร้างพวกเกี่ยวกับโฮมโปรพวกเกี่ยวกับพวกนี้จะได้รับผลพวง
ครับ ครับ อืม ครับ
สุดท้ายก็คือการท่องเที่ยวฮะพฤศจิกาจะเข้าท่องเที่ยวแต่สะกิดไว้นิดนึงก่อนนะครับ
อื มอืมอืม
วันที่5เลือกตั้งอเมริกานะครับ
อ่า
5 พฤศจิกา
อืม
เออ
ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับดูไว้เลยครับ
พี่สุเชษฐ์ครับ ประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นที่กระทรวงการคลังเขาอาจจะมีการทบทวนเรื่องของการลงทุนในหุ้นที่กระทรวงการคลังเข้าไปถือ
ใช่ ใช่ใช่แต่ประเด็นคือ ไอ้สิ่งที่เขากำลังพูดว่าขาดทุนเนี่ยโอ้โหรัฐเข้าไปถืออะไรมาขาดทุนต้องเยอะแยะไปแล้ว
อ่าใช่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 
ไม่ต้องไปนั่งซีเรียสเขาหรอกนะไอ้ขณะนี้เนี่ยที่จะไปนั่งกลัวว่าเขาจะต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มันไม่นั่นหรอกไปตีความกันผมว่ามันตีความกันเนี้ยไป
อ่า อ่า
ความในทิศทางที่
เลวร้ายเกินไป
ไม่เกี่ยวข้อง
อืมอืมอืมครับ
นะ เพราะนั้นไม่ต้องคือผมคิดว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นการเครดิตดิสเครดิตตลาด ผมไม่สนใจว่าเขาดิสใครก็ไม่รู้แต่ผมกลัวว่าตลาดเนี่ยคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยจะเป็นการที่ตกใจเหมือนลูกค้าผมอะ
จะแพนิค จะแพนิค
ตกใจกลัวว่าหุ้ยมันมีหุ้นอะไรบ้างเนี่ยรัฐบาลถือเนี่ย
อ่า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 
อยู่ในตลาดเนี่ย ขายออกก่อนดีไหม AOT ทำไมยังไม่ไป
อืมอืม
ครับ
คำถามผมอันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ว่า เพื่อนนักลงทุนที่ลงทุนอยู่ AOT ไม่ไปเพราะว่ามันยังไม่ใช่เดือนท่องเที่ยวยังไอ้นี่อยู่แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่ารัฐบาลมีหุ้นหรือไม่มีหุ้น
อ่า ครับ ครับ
เข้าใจนะฮะอัน
เข้าใจแล้ว
นี้นะโอเคครับก็ลองดู
นั้น คำถามสุดท้ายครับพี่สุเชษฐ์ครับใครที่ตกรถยังทันไหม
เฮ้ยมีตกรถที่ไหนเล่าวันนี้มีขบวนรถไฟยาว
โอ้โห
โอ้โหไปเดินเธอมันตกรถอะไรที่รถไฟครับรถไฟไม่ใช่รถยนต์
โอ้โห
โอ
อ๋อโอเค
โอเค
โอเคสวัสดีครับ
ได้ครับ
ครับ
อ้าวสวัสดีครับ